ในที่สุดเมื่อละโว อโยธยาและสุพรรณภูมิรวมตัวกัน ก็ค่อยๆเติบโตเป็นกรุงศรีอยุธยา ในยุคอยุธยาตอนต้นยังมีอิทธิพลอารยธรรมเขมรโบราณอยู่มาก
กรุงศรีอยุธยาที่เริ่มต้นด้วย พระเจ้าแผ่นดินมีพระนามว่ารามาธิบดีคือความเป็นพระราม มาจากละโว ก็พูดภาษาเขมรไง ใช้วัฒนธรรมขอมไง อยู่ในอยุธยาไง อ้าว ถ้างั้นอยุธยาสมัยแรกยังไม่เป็นไทยก็ยังเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นไทย เขาเพิ่งมาเป็นสมัยหลัง เมื่อสุพรรณยกทัพมายึดอยุธยา สุพรรณเนี่ยเขาพูดภาษาไทยตระกูลไทยแต่ยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าคนไทย เรียกหรือยังก็ไม่ทราบไม่มีหลักฐาน เมื่อมายึดได้ราชสำนักก็เปลี่ยนจากพูดภาษาเขมรเป็นพูดภาษาไทย แล้วยกย่องภาษาเขมรเป็นราชาศัพท์
ไอ้คนเหล่านี้เนี่ยเรายังไงต้องยอมรับทั้งมอญทั้งเขมรว่า คืออย่าไปดูถูกเขาไอ้นั่นนะครูเรานะ มึงเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้มาจากไหนคำตอบคือนี่คนที่เขาอยู่มาก่อนจะเป็นมอญตามเขมรก็ตาม
หลายท่านในที่นี้อาจจะไม่ทราบก็ได้นะฮะเดินดำเนินเป็นภาษาเขมรนะครับ ถ้าเขมรคืนเนี่ยเราต้องย่างกับก้าว สมเด็จเป็นคำเขมร ถ้าทวงคืนเนี่ย โอ้โหวุ่นมากเลยนะครับมันวุ่นไปหมดเลยนะครับเหมือนบอกว่า โรมันนะฮะคนอิตาลีทวงคำ ลาตินคืนจากอังกฤษภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยนะครับ unspeakable นะครับเหมือนภาษาไทยเนี่ยพูดไม่ได้นะครับถ้าไม่มีภาษาเขมรคำว่าก้อเนี่ย เสร็จแล้วล่ะ นะฮะเขาเอาก้อคืนเนี่ยนะครับก็ เรายืมมาใช้เยอะนะครับเรายืมมาใช้เยอะ คำเขมรนะครับอักษรเขมรตัวเลขเขมรแต่เราก็บอกว่ามันเป็นไทยไปหมดแล้วอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ผมได้ยินคนพูดว่าให้ใช้เลขไทยเนี่ยผมจะหงุดหงิดและรำคาญมาก
วันหนึ่งเมื่อตระกูลไทยลาวมันเป็นใหญ่ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มันก็ประดิษฐ์ พัฒนาเป็นอักษรไทยขึ้นมาไม่ใช่ประดิษฐ์ขอโทษ ก็คือปรับตัวเขมรให้เป็นเรียกว่าตัวไทย เพราะฉะนั้นมันจึงยังคงเข้าอักษรเขมรอยู่เป็นคำคำเป็นตัวตัว เลข1ถึงเลข9เป็นเลขเขมร มีมาก่อนที่จะมีคนไทย ชัดไหมครับ ชัดนะครับ
ถ้าหากว่าคนไหนคิดว่าไม่สุภาพ ก็เท่ากับว่าดูถูกภาษาตัวเอง
ครับ
คิดให้ลึกซึ้งหน่อย
ครับ
นะ เราคนไทยพูดภาษาไทยแท้กลับว่าเป็นภาษาที่ หยาบคาย
ครับ
เท่ากับเนรคุณบรรพชน
ครับ
นะภาษาที่ปู่ย่าตายายโคตรเหง้าศักราชของเราพูดมา
ครับ
เราไปตำหนิว่า มันไม่สุภาพก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันว่า
ครับ
มันคืออะไรกันนะ
ครับ
แล้วคนไทยเรา โดยปัจจุบัน ความรู้น้อย
ครับ
ด้อยสติด้อยปัญญาด้อยความรู้
ครับ
นะ จริงนิยมไทยนะ ชาตินิยมนิยมไทยอย่างมากเลยอะไรก็ไทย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 ทั้งนั้น แต่หารู้ไม่ว่าภาษาที่เราพูดเนี่ยนะ มีภาษาไทยแท้ไม่กี่คำนะ
ครับ
ภาษาที่เราพูดมากที่สุดภาษาเขมรครับ
ครับ
เป็นภาษาเขมรนะ ภาษาเขมร385คำที่เราเอามาพูดในชีวิตประจำวันเนี้ย
ครับ
ที่เราคุยกันทุกวันเนี่ยเป็นภาษาเขมรแทบจะล้วนๆเลย
ครับ
มีภาษามอญ69คำ
ครับ
มีภาษาจีน176คำ
ครับ
แล้วก็ยังมีภาษาฝรั่งภาษาโปรตุเกสเข้ามาแทรกด้วย
ครับ
ภาษาไทยแท้ที่เราคุยกันทุกวันนี้ไม่ถึง10คำต่อวัน
ครับ
นอกนั้นภาษาเขมร
ครับ
ภาษาลาวภาษามอญนะ
ครับ
แทบทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ รู้ให้จริง รู้ให้จริงก่อน
ครับ
นะก่อนที่จะตำหนิอะไรว่าอะไร
ครับ
ศึกษาให้รู้ให้ลึกนะฉะนั้นคำว่าไอ้อีมึงกูเนี่ย อันนี้แหละภาษาไทย
ครับผม
นะ แล้วภาษาที่ว่าสุภาพสุภาพนะภาษาเขมรทั้งนั้นเลย
ครับ
เป็นอย่างนั้นเราเอาภาษาเขามาเป็นภาษาที่สุภาพ
อาจารย์ครับ
นะ
ครับผม